ช่องอยู่ป้าควรใช่อันนาเขา วาสนาเลือบอันนาเนาะป้าเคยได้เข้าดูอยู่ ยัง
แม่มาดูกับข้าว
บอกเดี๋ยวสักครู่ <laughs> ไลฟ์สดอยู่
เอาไลฟ์สดไปเลยเหรอ
<laughs> ไลฟ์สดทำปลาอยู่ คนป่วยหิวข้าวแล้ว ไลฟ์สดทำปลาอยู่แป๊บแป๊บเดี๋ยวจะทักหาเด้อ เอ็ด ขอบคุณนะคะ น้องอันนาเขาก็ฟังอยู่คลิปยอดวิว หลักล้านหลักแสนอยู่ แต่มันก็หาเวลาไม่ค่อยมีเนาะเพราะว่าเรามีคนทำงาน อยู่ต่างประเทศด้วยเนาะ เวลาคนไทยกับ เวลาต่างประเทศมันก็ไม่สมดุลกัน บางทีเราตื่นเขานอนเขานอนเราตื่น ขี่ออกจักหน่อย ขันขี่ปลาสวยออกมันสิขมอำลำ ปลาสวยหน่อยป่นมา ไม่ใช่มันมีปลาซิวทั้งหมดนั่นนี่มันจะมีปลาสร้อยด้วย ได้200 ชั่วโมงอันนา เอาคลิปคือปังดีอยู่คือได้หน่อยชั่วโมงเถอะ แต่คนติดตามเยอะ ใช่คนติดตามเยอะ โอ้เพราะว่าเราลงแต่คลิปสั้นเนาะมันก็เลยไม่ได้ชั่วโมงเนาะ เพราะเราลงแต่คลิปสั้น ถ้าสมมุติว่าเราได้ไลฟ์สดด้วยเราได้ลงคลิปยาวด้วยเราจะเวลาจะเต็มเร็วอ๋อยังไม่ผ่านเหรอ คิดว่าผ่านแล้วยอดวิวนี่โอ้เยอะเลย ยอดวิวเยอะเลย ยอดวิวอันนา เมื่อวันก่อนก็เข้าไปดูอยู่ เพราะว่ามันผ่านหน้าฟีด บ่อยเลยของอันนา คลิปสั้น คนติดตาม มาจากคลิปสั้นใช่ มาจากคลิปสั้นคลิปช็อตก็ถึงของป้าเหมือนกันผู้ติดตามก็มาจากคลิปสั้น ถึงได้ถึงขนาดนี้ได้70,000ตอนแรกๆก็ 3,000 3,900ตอนที่ป้ากลับมาอีกรอบเนี่ยกลับมาก็ได้ประมาณ6-7 เดือนละมั้งกลับมาได้ประมาณ6-7 เดือน อันนาถ้าเขา เปิดหน้าคงจะ เอา <laughs> มาสั่งว่าเถอะ ถ้าเปิดหน้าคงจะผ่านยากว่าสันมาสั่งว่าเถอะ <laughs> ว่าไป ขอบคุณเด้อจะเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคน ขอบคุณน้องอันนาที่เข้ามาทักทายตั้งแต่เริ่มต้นจนจะจบคลิปแล้ว แล้วก็ขอบคุณยายวาดไปไหนเนาะเดี๋ยวล้างมือกันด้วย ฉันซื้อมาอยู่ได้หมู่บ้านเอาติล่ะ เราให้ยายจอยไปในตู้นั่นอย่างละมัด ตู้ เออ ซื้อมาอยู่เอาให้เราไปก่อนเฮาไปซื้อเอาใหม่
ให้น้ำตอนนั้น
ต้องเปิดหน้าตัวตนเรา แมนจะแมนมันต้องให้เพิ่นเห็นตัวตนคล้ายๆกับเฮายืนยันตัวตนไหม แม่นบ่ <laughs> นี่ป้ายืนยันตลอดเลยนี่ เป็นจะได้ก็ยืนมันแบบนี้ล่ะ <laughs> แต่อันนะไม่เปิดแม่น ขอบคุณ น้องเอมมี่ ขอบคุณยายวาด ขนมตาลยายวาด ขอบคุณน้องข้าวหอม ขอบคุณน้องเก๋ แล้วก็ใครอีกเนาะบัดนี้เนาะไมเซียงก้า แล้วก็น้องลาดที่เข้ามากับน้องเอมมี่ทีแรก หมดละมั้งเนี่ย น้องสูอีกคน ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ
ยาเขาชีจะบาท
อะละหะ
ไอ้พวกที่พาใครมึงก็เหลียวเนาะ
สำหรับไลฟ์นี้ป้าก็จะลงไลฟ์แล้วนะ รักๆ love ๆทุกคนทุกท่านนะคะ I love you thank you so much <laughs> เอมมี่ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อไม่รู้ว่าถึงเวลานอนหรือเวลาตื่นของเอมมี่ป้าก็ไม่รู้ ไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวจะหมกปลารอ